ลูกท้อและพีชหลายคนสงสัยว่ามันเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันหรือไม่ ลูกท้อและพีชทั้งสองคือ Prunus persica ต่างกันคือ ลูกท้อเป็นพันธุ์ธรรมดา แต่พีชไว้เรียกพันธุ์ที่ปรับปรุงจนอร่อย แต่สุดท้ายก็คือ Prunus persica เหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะเหมือนกับกุ้งแม่น้ำกับกุ้งก้ามกราม มันคือกุ้งชนิดเดียวกัน ต่างกันแค่คือวิธีเติบโตกุ้งแม่น้ำการันตีได้ถึงความเนื้อแน่น แต่กุ้งก้ามกรามเนื้อจะเล็ก แต่สุดท้ายก็คือกุ้ง เอ็ม โรเซนเบอร์กิ ชนิดเดียวกันค่ะ ลูกท้อหรือพีชที่ปลูกในไทย เริ่มต้นจากที่ชาวเขาที่อพยพลงมาจากประเทศจีน ได้นำเมล็ดของลูกพีชจากจีนตอนล่างเข้ามา ต่อมาพืชเหล่านั้นก็ได้กลายเป็นท้อพันธุ์พื้นเมืองที่พบทั่วไปบนพื้นที่สูงของประเทศไทย ที่มีชื่อพันธุ์ว่า แปะมุงท้อ ลูกท้อหรือลูกพีชที่ดิฉันรับประทานซื้อมาจากภูทับเบิกนะคะ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร อยู่ตำบลวังบานห่างจากอำเภอหล่มสักและหล่มเก่าประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี เหมาะมากสำหรับที่จะปลูกลูกพีชหรือลูกท้อค่ะ ลูกพีชหรือลูกท้อที่เรารู้จักกันถือว่าเป็นราชินีของไม้ผลเขตหนาว ซึ่งเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับชาวเขาเป็นอย่างมาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ